สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูคั่วกลิ้งไก่ ไก่ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆรสชาติอร่อยเด็ดเผ็ดร้อน หอมเครื่องสมุนไพร รับรองว่าข้าวหม้อเดียวก็คงไม่พอ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาหั่นสมุนไพรสำหรับใส่คั่วกลิ้งกันนะคะแม่ลุงก็จะซอยในส่วนของใบมะกรูดก่อน ใบมะกรูดซอยใส่เยอะๆได้เลยนะ ยิ่งใส่เยอะคั่วกลิ้งของเรายิ่งหอม เมนูอาหารใต้ที่แม่ลุงชอบกินที่สุดก็จะเป็นคั่วกลิ้งแล้วก็แกงไตปลานี่แหละ เพราะว่ารสชาติเขาจัดจ้าน หลังจากที่ซอยใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำตะไคร้มาซอยต่อ พอดีตะไคร้เหลือติดตู้เย็นอยู่แค่2ต้นเองนะคะแม่ลุงก็เลยใส่แค่นี้ ใครมีเยอะมากกว่านี้ก็ใส่ได้ตามชอบเลย พอเราซอยตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนำพริกจินดาแดงมาหั่นเฉียง ใช้สักประมาณ 4-5 เม็ด ถ้าไม่มีพริกจินดาแดงใช้เป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงก็ได้นะคะ วันนี้ลุงจะใช้ทั้งพริกจินดาแดงแล้วก็พริกลูกโดด นำเนื้อไก่มาคลุกเคล้ากับเกลือค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดความคาวของเนื้อไก่ได้ดี เวลาปรุงอาหารไก่ก็จะได้ไม่คาว รสชาติอาหารก็จะอร่อย คลุกเคล้าได้ทั่วดีแล้วนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดดี หลังจากที่เราล้างไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำในส่วนของพริกแกงคั่วกลิ้ง อันนี้เป็นพริกแกงคั่วที่แม่ลุงตำเองนะคะ ในคลิปนี้ก็ไม่ได้ตำให้ดูนะ ถ้าใครอยากรู้วิธีตำพริกแกงคั่วหรือว่าพริกแกงคั่วกลิ้งนี่ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะแม่ลุงก็มีสอน ไว้เรียบร้อยแล้ว พริกแกงคั่วของเราก็รสชาติกลางๆนะคะแม่ลุงจะเพิ่มกะปิอย่างดีลงไปอีก1ช้อนโต๊ะ ถ้าเป็นกะปิทั่วไปให้ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไปตามด้วยขมิ้นอีกนิดนึง เพื่ออยากให้สีสันของคั่วกลิ้งออกมาได้สวยงามแล้วก็ดูน่ากิน ที่จริงพริกแกงคั่วของแม่ลุงก็เข้มข้นอยู่แล้วแหละ แต่อยากให้เข้มข้นมากกว่านี้นะคะ ตามส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เราก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างได้ครบแล้วไปลงมือผัดกันเลยค่ะ นำพริกแกงคั่วกลิ้งเอาลงไปผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอม พริกแกงคั่วกลิ้งใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนนะ ผัดพริกแกงได้ส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่เนื้อไก่ลงไป แม่ลุงจะไม่สับเนื้อไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วันนี้ต้องการกินเนื้อไก่แบบชิ้นใหญ่ๆคำโตๆ ผัดเนื้อไก่ให้สุกดีเลย ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่จะสุก แล้วก็ให้สมุนไพรหรือว่าพริกแกงคั่วเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อไก่ ถ้าแห้งไปก็เหยาะน้ำได้นะ ใส่น้ำลงไปพอคลุกคลิกนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ กระทะเราจะได้ไม่ไหม้ด้วย ที่จริงแม่ลุงชอบกินคั่วกลิ้งแบบแห้งๆนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเนื้อไก่ของเราชิ้นใหญ่นะคะ กว่าจะสุกนี่ก็ใช้เวลานาน เดี๋ยวกระทะจะไหม้เอา เนี่ยค่ะ ผัดไก่ได้เข้าน้ำเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ แล้วก็ไก่ของเราสุกดีแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันต่อ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส น้ำปลานี่นิดนึงนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งใส่เยอะ หรือว่าอย่าเพิ่งใส่เลยก็ได้ยิ่งดีค่ะ รอชิมรสชาติดูก่อน เพราะว่าถ้าเครื่องแกงของเราเค็มมากเนี่ยก็ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยนะคะ แต่ถ้าชิมดูแล้ว เครื่องแกงหรือว่า รสชาติยังไม่เค็มก็สามารถเติมน้ำปลาได้ แต่สำหรับของแม่ลุงจะใส่น้ำปลาลงไปเลย เพราะว่ารู้ว่ารสชาติของเครื่องแกงของเราเค็มประมาณไหน ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมนิดนึงนะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ รสชาตินี่จัดจ้านแล้วก็เข้มข้นมากๆ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่เป็นตะไคร้ซอย พริกจินดาแดงหั่นเฉียง ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกลูกโดด พริกลูกโดดแม่ลุงใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะ โอ้โหทุกคน ยิ่งใส่สมุนไพรลงไปความหอมนี่มาเต็มเลย บ้านไหนได้กลิ่นนะคะ รับรองว่าจะต้องหิวข้าว ไม่รอช้าไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูคั่วกลิ้งไก่ รสชาติอร่อยเด็ดเผ็ดร้อน ใครกินก็ต้องติดใจนะคะ แล้วก็ถามหาคนทำแน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ